สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สิบหก แล้วนะครับ ของซีรีส์การสร้างหุ่นยนต์ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเราจะใช้ตัว Arduino Uno อาร์ สี่ Wi-Fi นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะทำการต่อโมดูลจอยสติ๊กเข้าไปที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์อย่างนี้นะครับนะครับ โดยที่ขา Y นะครับต่อเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ ขา X ต่อเข้าที่ เอ ศูนย์ นะครับ เส้นสีเขียวนะครับ แล้วก็ขา B นะครับ คือปุ่ม button นะครับ ต่อเข้าที่ขา สี่ นะครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟกาวก็ต่อเข้าที่ขา V กับขา G นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ ยังไม่ทราบนะครับ หลักการทำงานของตัวจอยสติ๊กตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ ผมแนะนำให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปดูที่ช่อง YouTube ผมก็ได้นะครับ ผมทำคลิปเอาไว้ประมาณ สาม คลิปนะครับ ในการแนะนำการใช้งานของตัวโมดูลจอยสติ๊กตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับจอยสติ๊กเนี่ยนะครับ มีอยู่ สาม ตอนนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไป ดูก่อนได้นะครับ ว่าหลักการทำงานของตัวจอยสติ๊กเนี่ยมีหลักการทำงานยังไงนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้คุยเข้าใจกันได้ง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ผมสมมุติว่าทุกท่านดูมาเรียบร้อยแล้วแล้วกันนะครับ เราก็จะมาทำการทดลองนะครับ ในส่วนของ โมดูลจอยสติ๊กที่ใช้ควบคุมตัวหุ่นยนต์ของเรานะครับ สำหรับ ท่านใดนะครับ มีตัวรถยนต์อยู่แล้วนะครับ ตัว smart car ที่เราทำการสร้างตั้งแต่คลิปที่ หนึ่ง จนถึงที่คลิปที่ แปด นะครับ ท่านก็ต่อตัวจอยโมดูลสติ๊กตัวนี้เข้าไปครับ สายก็ สักเผื่อไว้สักประมาณ สาม เมตรนะครับ ก็กำลังดีนะครับนะครับ ต่อเข้าไปตามวงจรที่ผมแสดงให้เห็น ที่ หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบาย ตัวจอยสติ๊กก่อนนะครับ ว่าเราใช้งานมันอย่างไรในฟังก์ชันการทำงานที่เป็นหุ่นยนต์แบบนี้ครับ อย่างที่ทราบนะครับ ในตัวโมดูลจอยสติ๊กเนี่ยมันจะมี R ปรับค่าอยู่ สอง ตัวนะครับ ที่ทำการขับเคลื่อนอยู่ถูกไหมครับ ขับเคลื่อนทางด้านแกน Y กับขับเคลื่อนทางด้านแกน X เป็นแบบนี้ นะครับ โดยที่ค่าของเขาเนี่ยจะมีค่าสวิงตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งศูนย์สองสาม ทั้ง สอง ด้านเลยนะครับ R ตัว Y กับ R ตัว X เอาแบบนี้แล้วกัน อาร์ วาย กับ R ตัว X นะครับ R volume นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีขา B เนี่ยเป็นสวิตช์ปุ่มกดให้ ศูนย์ กับ หนึ่ง ออกมานะครับ เป็นแบบนี้ ผมขอตัดมาด้านเดียวก่อน เพื่อที่จะมาอธิบายนะครับ ขอตัดทางด้านแกน x มาก่อนนะครับ เป็นแบบนี้ จากการทดลองนะครับใน สาม คลิปที่ผ่านมาที่ผมบอก แนะนำให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปดูเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับ ค่า center ของตัว R ปรับค่าเนี่ย ค่า default เนี่ยโดยที่เรายังไม่ได้ทำการกดโยกไปทางซ้ายหรือขวานะครับ ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสิบสอง ถูกไหมครับ แต่ในทางปฏิบัติที่เราทดลองกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับค่า center มันไม่ได้อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง เป๊ะๆนะบางทีก็จะเลื่อนมาประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บ้างนะครับ หรือเลื่อนมาทางด้านฝั่งฝั่งขวาเนี่ยประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสามสิบ หรือว่าอาจจะเป็น สี่ร้อย ห้าสิบ กว่า อยู่ราวๆเนี้ยก็จะอยู่บริเวณนี้ บริเวณสีแดงตรงนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเผื่อค่า Error สำหรับตัว R ปรับค่าตรงนี้นะครับ เอาไว้ประมาณบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมแสดงให้เห็นอยู่บนสไลด์ของผมนะครับ ก็คือฝั่งนี้ก็จะเผื่อไว้ สี่ร้อยหกสิบ ฝั่งขวาจะเผื่อไว้ประมาณ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่ละยี่ห้อก็จะมีค่า center ที่ให้ค่าที่ไม่เหมือนกันด้วยครับ ต่อให้ยี่ห้อเดียวกันนะครับ แต่คนละรุ่นเนี่ยก็ค่าที่ได้ก็จะไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเรามักจะเผื่อค่าตรงนี้เอาไว้นะครับ ในกรณีที่ไม่ได้กดอะไรนะครับ เรามักจะเผื่อไว้ประมาณบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้นะครับ คือเป็นย่านต้องห้ามนั่นเอง ผมตั้งชื่อเล่นๆว่าให้เป็นย่านต้องห้าม ก็คือว่าถ้าตัวเลขมันมาตกอยู่ในบริเวณตรงกลางเนี่ย เราก็จะไม่ให้หุ่นยนต์เขาทำอะไรนะครับ อันนี้แกน x แกน y ก็เหมือนกันครับ แกน y เราก็เผื่อค่าต้องห้ามไว้บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ นะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราจะทำงานจริงๆแล้วเนี่ย ในงานของหุ่นยนต์แล้วเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่ สี่ ช่วงด้วยกัน ทั้งแกน x และแกน y นะครับ โดยฝั่งซ้ายเนี่ย ผมเรียกว่า quarter แรกแล้วกันนะครับ จะมีค่าตั้งแต่ สี่ร้อยหกสิบ วิ่งไปที่ศูนย์นะครับ ส่วนด้านขวานะครับ เป็น quarter ที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ quarter ที่สาม คือด้านนี้ครับ จะมีค่าวิ่งตั้งแต่ ห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม ถูกไหมครับ ไอ้ด้านเนี่ยวิ่งบวก แต่ด้านเนี่ยวิ่งลบ นะครับ สี่ร้อยหกสิบ วิ่งไปศูนย์นะครับ ด้านเนี่ยวิ่งตั้งแต่ ห้าร้อยหกสิบสี่ ไป หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ เช่นเดียวกันครับ ในแกน y นะครับ quarter ที่สอง ตัวนี้นะครับ จะมีค่าวิ่งตั้งแต่นะครับ ห้าร้อยหกสิบสี่ ไปถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้คือวิ่งบวกนะครับ ต่อมาครับ ตัวนี้คือวิ่งลบนะครับ ก็คือวิ่งตั้งแต่ค่า สี่ร้อยหกสิบ ไปยังค่าศูนย์ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ช่วงโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเราจะเว้นย่านต้องห้ามตรงนี้เอาไว้ ถูกไหมครับ เพราะนั้นไอ้สี่ช่วงเนี่ย ผมก็จะเอามาควบคุม ตัวหุ่นยนต์ แบบนี้ครับ สี่ quarter แบบนี้เลยครับ ในช่วงซ้ายเนี่ย ค่าลบเนี่ยครับ สี่ร้อยหกสิบ วิ่งไปยังศูนย์เนี่ยนะครับ ผมจะให้หุ่นยนต์เลี้ยวซ้ายครับ ในขณะเดียวกันในฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่เป็นค่าบวกตรงนี้นะครับ ห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม เนี่ย ผมจะให้หุ่นยนต์เลี้ยวขวาครับ แต่ถ้าผมโยกจอยสติ๊กขึ้นไปนะครับ มีค่าตั้งแต่ ห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม เนี่ย ผมจะให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปด้านหน้าครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ค่าลบตรงนี้ครับ ตั้งแต่ลบ เออตั้งแต่ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ลบมาเรื่อยๆจนถึงศูนย์เนี่ย ผมจะให้หุ่นยนต์ถอยหลังครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ถามว่าเอาแล้วหมุนซ้ายกับหมุนขวามันหายไปไหนครับ หมุนซ้ายหมุนขวาก็คือว่าถ้าผมกดจอยสติ๊กนะครับ แล้วก็โยกจอยสติ๊กไปด้านซ้ายครับ ผมจะให้หมุนซ้ายครับ แต่ถ้าผมกดจอยสติ๊กไปนะครับ แล้วโยกไปด้านขวานะครับ ผมจะให้หมุนขวานะครับ เพราะฉะนั้นตัว state ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถควบคุมผ่านจอยสติ๊กตัวเดียวครบทุก state เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับนะครับอ่ะมาดูนะครับ หลักการเขียนโปรแกรมผมเขียนยังไงนะครับ ผมขออธิบายก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปเขียนโปรแกรมได้อย่างเข้าใจมากยิ่งขึ้น คือไม่สะดุดมากนะครับ เพราะว่าผมจริงๆแล้วผมเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วด้วยนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ผมจะอธิบายอย่างเดียวครับอ่ะตรงนี้คืออันนี้นะ ตรงนี้คืออันนี้นะครับนะครับ เพื่อความรวดเร็วของการอ่า present การทำงานของตัวหุ่นยนต์นะครับ ผมก็จะเขียนโปรแกรมเสร็จไว้แล้วนะครับอ่ะมาดูเลยนะครับ ช่วงแรกนะครับ คือช่วงบนนี้ครับ ช่วงบวกแล้วกัน ผมชื่อว่าบวก y ครับ คือ ห้าร้อยหกสิบสี่ วิ่งไป หนึ่งพันยี่สิบสาม เนี่ย ผมจะให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปด้านหน้า ผมขอตัดเฉพาะช่วงนี้มาก่อนนะครับ รูปที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะครับ จะสังเกตเห็นว่าค่านะครับ มันจะเริ่มวิ่งตั้งแต่ ห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม ถูกไหมครับ อันนี้เป็นค่าที่ขา เอ ศูนย์ เออ ไม่ใช่สิ y แกน y นี่คือขา เอ หนึ่ง นะครับ ขา เอ หนึ่ง นะ ขา เอ หนึ่ง นี่ขานี้นะครับ เส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับทำการถอดรหัสมานะครับ เวลาผมโยกจอยสติ๊กไปด้านบนนะครับ มันจะทำการถอดรหัสมานะครับ เป็นค่าตัวเลขนะครับ คือ ห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับ ผมจะต้องเอาค่าตรงนี้นะครับ ไปเป็น speed ให้กับรถในการเคลื่อนที่ไปด้านหน้า โดยที่ ห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย จะต้องเป็นเลขศูนย์ ส่วน หนึ่งพันยี่สิบสาม เนี่ย จะต้องเป็น สี่ศูนย์เก้าห้า แบบนี้คือเส้นสีแดงตรงนี้ถูกไหมครับ เพื่อที่จะเอาค่าตัวนี้นะครับ ไปขับออก pulse width modulation ที่ขาซ้ายและขวานะครับ เพราะซ้ายกับขวาเนี่ยจะต้องได้รับค่า speed ที่เท่ากันในการเดินหน้านะครับ เพราะนั้นขั้นตอนการเขียนโปรแกรมของผมก็คือ พอผมรับค่ามาได้จากขา เอ หนึ่ง แล้วเนี่ย ที่มีค่าตั้งแต่ ห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม เนี่ย ผมก็จะมาทำการ map ค่า ให้เป็น ศูนย์ จนถึง สี่ศูนย์เก้าห้า อันนี้เราพูดในลักษณะที่เราเปิด Analog Write Resolution สิบสอง ตัวนี้ไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น Resolution ของผมเนี่ยก็จะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สี่ศูนย์เก้าห้า แต่ถ้าท่านใดนะครับไม่ได้ทำการเปิด Analog Write Resolution นะครับ คือใช้ค่า default นะครับ มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ท่านก็ map ให้เป็น ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า แทน คือเส้นดำตัวนี้นะครับผม แต่ในการทดลองของผมเนี่ย ผมจะเปิด Analog Write Resolution เท่ากับ สิบสอง เพราะนั้นค่า Pulse Width Modulation ของผมเนี่ย จะมีค่าวิ่งตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สี่ศูนย์เก้าห้า แบบนี้ เพราะนั้นผมจึงใช้คำสั่งด้านล่างตัวนี้ เข้าไปในตัวแปรของ Motor Speed ซ้ายและ Motor Speed ขวา ซึ่งเป็นตัวเก็บค่า Pulse Width Modulation ก่อนที่จะขับออกไปที่ขา Enable A และ B นะครับ เพราะนั้นผมก็ทำการ map ค่า พอ map เสร็จนะครับ ก็เอาไปใส่มอเตอร์ซ้ายและมอเตอร์ขวา เพื่อเป็นตัว speed ในการขับเคลื่อนตัวรถยนต์ต่อไปนะครับ อันนี้ผมสรุปเป็น block diagram ให้แล้วนะครับ ว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับนะครับ ขั้นแรกนะครับก็คือทำการปรับโหมดให้อยู่ในแบบเดินหน้านะครับ ก็คือ in หนึ่ง เป็น หนึ่ง in สอง เป็น ศูนย์ in สาม เป็น หนึ่ง และ in สี่ เป็น ศูนย์ แบบนี้นะครับนะครับ ตรงนี้ผิดนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น high low high low นะครับ ช่วยแก้ให้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดเอาชีตผมไปดูแล้วนะครับ ก็แก้ตรงนี้นะครับ ชีตผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของชีตตัวนี้ไว้ด้านล่างคลิปตรงนี้ด้วยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเอาไปทบทวนต่อได้ครับนะครับ พอปรับโหมดตรงขา in หนึ่ง ถึง in สี่ เสร็จแล้วนะครับ ก็รับค่าจากจอยสติ๊กมานะครับ ที่เป็นค่าตั้งแต่ ห้าร้อยหกสิบสี่ ไป หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำการ map ค่าดังกล่าวตรงนี้ให้เป็นค่า ศูนย์ จนถึง สี่ศูนย์เก้าห้า นะครับ แล้วก็เอาไปใส่มอเตอร์นะครับ ออกที่ขา enable A และ enable B แบบนี้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ส่วนกรณีที่สองนะครับ กรณีถอยหลังนะครับ ไอ้กรณีที่สองเนี่ยเป็นกรณีปัญหา ผมขออนุญาตตัดท่อนนี้มาเลยนะครับ แล้วก็เอามาไว้ที่หน้านี้ นี่นะครับ แล้วผมนะครับสมมุตินะครับว่าตัวแปรที่ใช้เก็บค่านะครับ ชื่อว่า joy post x ละกันนะครับ คือเก็บค่า สี่ร้อยหกสิบ ไปจนถึงศูนย์เนี่ย ถ้าผมโยก joystick มาทางด้านล่างเนี่ย ค่ามันจะทำการติดลบตั้งแต่ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบเก้า สี่ร้อยห้าสิบแปด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ร้อยห้าสิบหก ไล่ไปเรื่อยจนถึงศูนย์ถูกไหมครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ได้ต้องการแบบนี้ สิ่งที่เราต้องการเราต้องการให้ทำการโยกลงมาด้านล่างเนี่ยให้เริ่มจากศูนย์ไปจนถึง สี่ร้อยหกสิบ ต่างหาก ถามว่าทำไมต้องต้องการเป็นค่าศูนย์ถึงถึง สี่ร้อยหกสิบ ด้วยครับ เพราะว่าฟังก์ชัน map นะครับ เวลา map เนี่ยมันจะ map จากค่าน้อยไปมากครับ ดูตัวอย่างแรกเนี่ยเห็นไหมครับ คือถ้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ไปถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม เนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่ามัน map จากค่าน้อยไปค่ามาก แต่เมื่อไรก็ตามที่ค่ามากไปค่าน้อยแบบเนี้ยไปใส่ฟังก์ชัน map เนี่ยตัว map มันจะไม่ map ให้ครับ ฟังก์ชัน map จะไม่ map ให้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องต้องกลับค่าตรงนี้ครับ ให้มีค่าเป็น ศูนย์ถึงสี่ร้อยหกสิบ ก่อนครับ ถึงจะเอาไปใช้ในฟังก์ชัน map ได้ครับ อันนี้คือเหตุผลนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากลับค่าเนี่ย เราจะใช้สูตรนี้ครับ ตำแหน่งใด ๆนะครับ ที่ในแนวแกน y ตรงนี้นะครับ เอาไปลบ สี่ร้อยหกสิบ แล้วคูณกับลบหนึ่งครับ มันจะกลับค่าให้เป็นแบบนี้ครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมโยกจอยสติ๊กลงมาด้านล่างนิดนึงครับ ให้เป็นค่า สี่ร้อยห้าสิบเก้า ถูกไหมครับ อ่าดูนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับ คือค่าจอย pos x ตัวนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ลบกับ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ดูนะครับ ค่าที่ได้ก็คือลบหนึ่งถูกไหมครับ ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นพอผมโยกลงมาหนึ่งขั้นครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งครับ เอาใหม่นะครับ ผมโยกลงมาอีกครับ ให้ได้ สี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับอ่าดูนะครับ สี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับ สี่ห้าแปด นะครับ ลบ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ค่าที่ได้ก็คือลบสอง ผมเอาลบสองคูณลบหนึ่ง เพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นสองนะครับ นะครับ มันก็จะเป็นแกนนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นสองนะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยครับ จนถึงค่าสุดท้ายนะครับ คือค่าศูนย์นะครับ อ่า ลองดูนะครับ ศูนย์นะครับ ลบ สี่ร้อยหกสิบ ได้เท่ากับลบ สี่ร้อยหกสิบ เอามาคูณลบหนึ่งครับ ก็จะกลายเป็น สี่ร้อยหกสิบ ก็คือค่านี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นไอ้ค่าตรงนี้นะครับที่รับได้นะครับจากขา เอ หนึ่ง นะครับ ผมก็จะเอามาผ่านสูตรตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนให้แกนมาเป็นตัวนี้นะครับ เป็น ศูนย์ถึงสี่ร้อยหกสิบ เพื่อเอามา map ค่า ศูนย์ถึงสี่ศูนย์เก้าห้า ของผมนะครับ นะครับ แล้วก็เอาค่าตรงนี้แหละครับ ไปใส่มอเตอร์นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็น block diagram ครับ ซึ่งต่างจากขั้นตอนมันจะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งขั้นคือไอ้บล็อกเหลืองนี้ครับ คือรับค่าเออตอนแรกนะครับ ให้ปรับโหมดก่อนครับ ถอยหลังนะครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ให้เป็นถอยหลังนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ก็ low high low high แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็รับค่ามาจากจอยสติ๊กนะครับ ที่เป็นค่า สี่ร้อยหกสิบ มาศูนย์นะครับ แล้วก็ทำการกลับค่านะครับ จากสูตรตัวนี้นะครับ ให้มีค่าเป็น ศูนย์ถึงสี่ร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็มาทำการ map นะครับ ท่านใดนะครับไม่ได้เปิดโหมดอ่า Analog Write Resolution สิบสอง เอาไว้นะครับ ก็ใช้ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าท่านใดเปิดโหมดเป็นโหมด สิบสอง นะครับ ก็ใช้ค่าตรงนี้มา map นะครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาค่าเนี่ยไปขับออก Pulse Width Modulation ที่ขา Enable A และ B นะครับ อันนี้ในกรณีลงนะครับ ต่อไปมาดูด้านขวาก่อนนะครับ สมมุติว่าผมโยกจอยสติ๊กไปด้านขวานะครับ คือตามรูปก็คือตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ตัดเฉพาะช่วงนี้มานะครับ มาอธิบายตามหน้านี้เลยนะครับ อันนี้คือเลี้ยวขวาเป็นแบบนี้ครับ ไอ้ค่าบวกเนี่ยไม่ยากนะครับ คือค่ามันไล่บวกไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ยากนะครับ ก็คือเอามา map ให้เป็นค่าใดค่าหนึ่งนะครับ ของผมก็ map เป็นค่า สี่ศูนย์เก้าห้า นะครับ ศูนย์ถึง สี่ศูนย์เก้าห้า นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็เอาค่าที่ทำการ map เนี่ยไปใส่ล้อซ้ายล้อเดียวนะครับ ส่วนล้อขวาเนี่ยเรากำหนดให้เป็นศูนย์นะครับ เพราะนั้นรถก็จะทำการเลี้ยวขวาแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ไปใส่มอเตอร์ซ้ายตัวเดียวนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ผมจะได้ก็คือรถก็จะทำการเลี้ยวขวาแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับในสถานะเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็เหมือนกันเลยครับ คือเลี้ยวซ้ายเนี่ยคือค่านี้อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนี่เลี้ยวซ้ายก็คือบริเวณนี้ ค่ามันไล่ลบอีกแล้วนะครับ เหมือนตอนลงเลยครับ เห็นไหมครับ สี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยห้าสิบเก้า สี่ร้อย ไล่ไปจนถึงศูนย์นะครับ สิ่งที่เราต้องการนะครับ เราต้องการให้มันไล่เป็นค่าบวกนะครับ ก็คือค่าศูนย์จนถึง สี่ร้อยหกสิบ ถูกไหมครับ เพราะนั้นใช้สูตรเดิมเลยครับ ในการแปลงแกนจาก สี่ร้อยหกสิบ ไปศูนย์เนี่ย ให้กลายเป็นศูนย์ถึง สี่ร้อยหกสิบ ใช้สูตรนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาค่าที่ได้จากการแปลงเนี่ยครับ มา map ค่า ศูนย์ จนถึง สี่ศูนย์เก้าห้า เสร็จแล้วก็เอาไปใส่มอเตอร์ขวา มอเตอร์เดียวนะครับ ส่วนมอเตอร์ซ้ายเนี่ยสั่งหยุด แค่นี้เองครับ ต่อไปนะครับ ในการหมุนขวาทำยังไงครับ หมุนขวานะครับ ง่ายเลยครับ กดจอยสติ๊กไปถูกไหมครับ เพราะนั้น state ของจอยสติ๊กจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะ อันนี้แปะไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็โยกไปทางขวานะครับ ค่าก็จะมีค่าตั้งแต่ ห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม ถูกไหมครับ เสร็จแล้วก็ไป map นะครับ map เป็น speed ของรถนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สี่ศูนย์เก้าห้า นะครับ แต่สิ่งที่ต่างก็คือว่าเราต้องปรับโหมดของล้อซ้ายและล้อขวา ให้ล้อซ้ายนะครับ เคลื่อนที่ไปด้านหน้าก็คือ สิบ ล้อขวาเคลื่อนที่ไปด้านหลังก็คือ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เอา speed ที่ทำการ map เนี่ยไปยัดไว้ทั้งล้อซ้ายและล้อขวา รถก็จะทำการหมุนไปทางด้านขวาแบบนี้ครับ นะครับ โอเคนะครับ ส่วนการหมุนไปด้านซ้ายนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ ก็คือ ค่ามันไล่ลงนะครับ ค่ามันลดลง ถ้ารอค่าตรงนี้ไป map มันจะ map ไม่ได้นะครับ มันจะต้อง map จากค่าที่เป็นไล่บวกขึ้นไปครับ ก็คือศูนย์ถึงสี่ร้อยหกสิบ เราก็จะใช้สูตรนี้เลยครับ ในการ map ค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาค่าตรงนี้นะครับ ไปใส่ทั้งล้อซ้ายและล้อขวา โดยที่ state ของล้อซ้ายและล้อขวานะครับ ล้อซ้ายเราจะให้ถอยหลังก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ล้อขวาเราจะให้เดินหน้าก็คือ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็เอาค่าที่ map นะครับมาใส่นะครับ อันนี้ผมสรุปให้แล้วนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกปรับโหมดขา in หนึ่ง ถึง in สี่ ก่อน เสร็จแล้วก็รับค่าจากจอยสติ๊กมานะครับ ที่มีค่า สี่ร้อยหกสิบ ไปถึง ศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วก็กลับ กลับตัวเลขนะครับ โดยใช้สูตรตัวนี้นะครับ ให้ไล่ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่ร้อยหกสิบ เสร็จแล้วให้ทำการ map ค่าเข้ากับตัว speed ของรถคือ ศูนย์ จนถึง สี่ศูนย์เก้าห้า เสร็จแล้วก็เอามอเอาค่าตรงเนี้ยไปขับออกที่ขา enable A และ B นะครับ คือเป็นล้อซ้ายและล้อขวาแบบนี้นะครับ ในการหมุนเนี่ยเราจะต้องกดปุ่มด้วยนะครับ กดปุ่มที่จอยสติ๊กด้วยทำการเช็คด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือหลักการในการใช้จอยสติ๊กนะครับ มาทำการควบคุมตัวหุ่นยนต์ของเรานะครับนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาของโค้ดที่เราว่ากันในคลิปเนี้ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ